วิดีโอเหรอ
อ่าอ่าโห
คุยหน่อยแล้ว
อ่าถ่ายวิดีโออ่าเรือสตาร์ทเลยครับเรือสตาร์ทเลยอ่ะ
ตื่นเต้นหน่อย
<laughs>
สวยค่ะ
นี่ถ่ายเป็นวิดีโออยู่เนี่ย
เดี๋ยวตามมาเร็วๆนะ โอเคเดี๋ยวกระโดดน้ำลงไปเลย
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวซนนะคะ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลำสุดท้ายนะคะ จะตามพวกเขาไป
รอพักพวกกันอยู่
ถ่ายวิดีโอเลยสิ
เนี่ยถ่ายวิดีโอนี่ไง
นางแบบ
เดี๋ยวอัพ YouTube ไง
เอาพูดหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาที่ท่าเรือคลองมหาสวัสดิ์แล้วนะ มีเรือสองลำออกไปแล้ว
เรามาในนามของอะไร
ในนามของ
สารยา
สารยาหนึ่ง
สาวรุ่นหนึ่งแต่วันนี้มีน้องสารยารุ่นหกมาแจมด้วยค่ะ
รุ่นหกด้วย
ฮะ
เป็นน้องกลุ่มประกายไฟ เดี๋ยววันนี้จะมีคอนเสิร์ตนะคะ
โอเค
อ่า เดี๋ยวถ่าย
ครับผม
จ้า
อ่านมา
แล้วชิคมาแล้ว
นี่ไงอ่ะพูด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 
โอเคไม่ต้องกดอะไรนะไม่ต้องกดอะไรเลย
พี่
อ่า
ก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ได้มาจอยตรงกลุ่มนี้นะฮะ
ชิคพี่ชิค
เย
ค่ะ
แล้วก็ส้นุกมากๆเลย
เย
จ้าทำให้เราเป็นเด็กลงเยอะเลย
้ ถูกต้อง
สามสิบ year ago
<laughs> อย่าพูดไปจุจุ
ประมาณนั้นเลย
โอเคค่ะอยู่ตรง
โอเคเดี๋ยว stop ไอ้กดนี่เลยกดอีกทีหนึ่ง